คุณธรรมนำความรู้อยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนวิทยสัมพันธ์ ตั้งอยู่เลขที่ 148 หมู่ที่ 4 หมู่บ้านสำรู้ตำด้วยเฮียอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลก เขต 3 เปิดสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเนื้อที่ 17 ไร่ 86.2 ตารางวา เป็นพื้นที่ราชพัสดุหมายเลขทะเบียนที่พล598 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 276 คนมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน โดยมีนายอดุลบุญไทย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์มุ่งพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาคพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีคุณธรรม ครูเป็นมืออาชีพมีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพบริหารจัดการโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ยึดหลักธรรมาภิบาลและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์สถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ไหว้ดีมีมารยาท ปรัชญาคุณธรรมนำความรู้อยู่อย่างพอเพียง คติพจน์ประจำโรงเรียนกมุนาวติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมสีประจำโรงเรียน สีเขียว สีชมพูอักษรย่อ วพ การดำเนินงานด้านจุดเน้นโรงเรียนคุณภาพ 8 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านความปลอดภัยของโรงเรียน โรงเรียนวิทยาสัมพันธ์ มีนโยบายการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษามีวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่มุ่งเน้นความเสมอภาคทางการศึกษาพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีโครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและส่งเสริมความพร้อมในการศึกษาต่อการฝึกงาน หรือการทำงานในแผนปฏิบัติราชการ ซึ่งได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบันในระบบ DMC การเยี่ยมบ้านนักเรียน การคัดกรองนักเรียนยากจนนร0 1มีการดำเนินงานครบทั้ง 5 ขั้นตอนได้แก่ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียน 3. การส่งเสริมนักเรียน 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหา และ 5. การส่งต่อมีการดำเนินการสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรมได้แก่การเรียนการสอนและมุ่งเน้นการมีงานทำในรายวิชาเพิ่มเติมกาแฟและเบเกอรี่เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ การเลี้ยงปลา การเลี้ยงกบ ปลูกพืชผัก สวนครัว การออม โรงเรียนมีการดำเนินการด้านความปลอดภัย ในโรงเรียนมีป้ายแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงมี การคุ้มครองนักเรียน มีประกันอุบัติเหตุ และมีการร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในพื้นที่ได้แก่ สถานีตำรวจภูธรบ้านแยงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยเฮีย องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยเฮีย กู้ภัย ผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการสถานศึกษาได้มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุกรณีกราดยิง และการให้ความรู้เรื่องเชื้อโรคต่างๆ ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้ความเข้าใจในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนผ่านการอบรมคัดกรองเด็กพิการมีกระบวนการ PLC การเสริมสร้างความปลอดภัย และคุ้มครองนักเรียนโรงเรียนมีการนิเทศภายในติดตาม สนับสนุน และให้ของขวัญให้กำลังใจแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยสรุปผลการดำเนินการดังนี้นักเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน และสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัยในปีการศึกษา 2565 นักเรียนมีความปลอดภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรง100% นักเรียนมีความปลอดภัยจากภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ98.15% นักเรียนมีความปลอดภัยจากภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ100% นักเรียนมีความปลอดภัย จากภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ100%ด้านที่ 2 ด้านระบบประกันคุณภาพ โรงเรียนวิทยาสัมพันธ์ให้ความสำคัญและยึดหลักปฏิบัติ ในระบบประกันคุณภาพ โดยมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดมีการจัดทำแผน และดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องมีแผนปฏิบัติราชการประจำปีการศึกษา 2566 และจัดให้มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษามีการจัดทำรายงานการประเมินคุณภาพการศึกษา และจัดส่งรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดทุกปี ด้านที่ 3 ด้านหลักสูตร ฐานสมรรถนะ โรงเรียนวิทยาสัมพันธ์ได้มีการดำเนินการด้านหลักสูตรสมรรถนะมีแผนปฏิบัติราชการประจำปีการศึกษา 2566 มีคู่มือขับเคลื่อนนโยบาย มีปฏิทิน การดำเนินงานผู้บริหารและคณะครูทุกคนร่วมกันทบทวน และพัฒนาหลักสูตร สถานศึกษาทุกปีการศึกษา มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ทุกวิชา มีการจัดหาสื่อแหล่งเรียนรู้ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและครูทุกคนได้รับรางวัล PLK 3 Award ปีการศึกษา 2565 ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลก เขต 3 มีการวัดและประเมินผลในการจัดการเรียนการสอนมีการนิเทศติดตามตามปฏิทินที่กำหนดไว้ คณะครูมีการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ร่วมกัน PLC สัปดาห์ละ2ครั้งคือวันอังคาร และวันพฤหัสบดี ครูมีการจัดทำวิจัยภาคเรียนละ1ครั้ง คณะครูมีการวิเคราะห์หลักสูตรและประเมินหลักสูตรของโรงเรียน ด้านที่ 4 ด้านการพัฒนาครู โรงเรียนวิทยสัมพันธ์ ได้มีการดำเนินการด้านการพัฒนาครู โดยมีโครงการในแผนปฏิบัติราชการประจำปีการศึกษา 2566 กำหนดให้ครูจัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล ID Plan และโรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาบุคลากร ด้วยการสังเคราะห์แผนพัฒนาตนเองรายบุคคลของครูในโรงเรียน โดยครูทุกคนมีแผนพัฒนาตนเองรายบุคคลทุกคน โรงเรียนมีกำหนดการดำเนินกิจกรรมชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ร่วมกันสัปดาห์ละ2ครั้ง โดยมีวิธีการตามรูปแบบของการแก้ปัญหาการเรียนการสอนในช่วงชั้นและของโรงเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาตนเองอย่างน้อย 20 ชั่วโมงต่อปี นอกจากนี้โรงเรียนและคณะครูยังได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลางระดับยอดเยี่ยมได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพ มาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษาบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย PLK 3 Award ปีการศึกษา 2565 ของเขตพื้นที่ ด้านที่ 5 ด้านการเรียนการสอน โรงเรียนวิทยสัมพันธ์จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีครูที่ตรงวิชาเอกทำการสอนครบทุกชั้นเรียน ครูมีสมรรถนะทักษะการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางของโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีการดำเนินการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมอาชีพและการมีงานทำโดยโรงเรียนจัดเป็นวิชาเพิ่มเติมในการจัดการเรียนการสอนได้แก่วิชาเกษตร ซึ่งมีการจัดสอนทุกชั้นเรียนโดยมีการบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน การปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษปลูกผักกลางมุ้งทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การเลี้ยงกบ การเลี้ยงปลาเปิดทำการสอนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 การเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่เปิดการสอนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วิชากาแฟและเบเกอรี่เปิดทำการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นอกจากมียังมีกิจกรรมชุมนุมที่เน้นทักษะอาชีพและการมีงานทำเช่นชุมนุมสารพัดช่าง ชุมนุมรักสุขภาพ เป็นต้น ด้านที่ 6 ด้านการวัดและประเมินผล โรงเรียนวิทยสัมพันธ์ มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้และทักษะการจัดการเรียนรู้ และทักษะการวัดประเมินผลตามแนวทางของหลักสูตร ฐานสมรรถนะของนักเรียนตาม 3R8 4 โรงเรียนมีการวิเคราะห์ และสังเคราะห์ผลสอบ O-NET NT และ RT มีการสรุปรายงานผลสอบระดับชาติ ดังนี้ ผลสอบ O-NET ปีการศึกษา 2565 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 50.68 วิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 24.43 วิชาวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 31.88 วิชาภาษาอังกฤษมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 24.65 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 60.1 วิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 21.5 วิชาวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 32.58 วิชาภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 26.88 ผลการทดสอบ NT ปีการศึกษา 2565 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ด้านคณิตศาสตร์ร้อยละ 42.85 ด้านภาษาไทยร้อยละ 43.14 ผลการทดสอบ RT ปีการศึกษา 2565 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 การอ่านออกเสียงร้อยละ 63.65 การอ่านรู้เรื่องร้อยละ 73.86 โรงเรียนมีการวางแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการทดสอบระดับชาติด้วยการสอนตามตัวชี้วัด การสอนซ่อมเสริม การนำข้อสอบในปีที่ผ่านมาบูรณาการในการเรียนการสอน ด้านที่ 7 ด้านการนิเทศกำกับและติดตาม โรงเรียนวิทยสัมพันธ์มีการนิเทศกำกับและติดตามตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีการศึกษา 2566 มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายใน มีการกำหนดปฏิทินการนิเทศภายในโรงเรียนที่ชัดเจน และมีการดำเนินการนิเทศภายในตามปฏิทิน มีการสรุปและรายงานผลการนิเทศในที่ประชุมครูและบุคลากร มีการนำผลการนิเทศมาใช้ปรับปรุง และพัฒนาต่อไป ด้านที่ 8 ด้าน Big Data โรงเรียนวิทยาสัมพันธ์ ได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูลและจัดทำข้อมูลบุคลากรของโรงเรียน ข้อมูลนักเรียน ข้อมูลอาคารสถานที่ ข้อมูลความขาดแคลน และความจำเป็นที่เป็นปัจจุบัน
ผู้อำนวยการโรงเรียนครูและบุคลากรมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนวิทยสัมพันธ์ภายใต้การอำนวยการของนายอดุลบุญไทยผู้อำนวยการโรงเรียนได้ให้ความสำคัญและส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนคุณภาพโดยมีครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นผู้ดำเนินงานและคณะกรรมการสถานศึกษาภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม โรงเรียนมีมาตรฐานการศึกษาที่เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาแต่ละระดับและประเภทการศึกษาและกระทรวงศึกษาธิการกำหนดซึ่งได้การรับรองการประเมิน SAR ตามเกณฑ์การประเมินคุณภาพภายนอกของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนในระดับดีเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564โรงเรียนมีบรรยากาศสิ่งแวดล้อมสะอาดร่มรื่นและปลอดภัยเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนวิทยสัมพันธ์ได้มีการจัดบรรยากาศสิ่งแวดล้อมให้สะอาดร่มรื่นมีความปลอดภัยสำหรับนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนมีสนามเด็กเล่นที่เสริมสร้างพัฒนาการของนักเรียนและมีความปลอดภัยมีอาคารเรียนที่มั่นคงปลอดภัยมีระบบรักษาความปลอดภัยโดยโรงเรียนมีกล้องวงจรปิดทั่วทั้งโรงเรียนมีการจัดสวนหย่อมและม้านั่งให้กับนักเรียนใช้ในกิจกรรมต่างๆในเวลาว่างมีสนามฟุตบอลฟุตซอลเป็นที่ออกกำลังกายสำหรับนักเรียนและชุมชนมีห้องน้ำห้องส้วมที่ปลอดภัยและเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนมีโรงอาหารที่ถูกสุขลักษณะครูมีการบริหารจัดการชั้นเรียนให้น่าอยู่และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนมีห้องเรียนที่มีสื่อการเรียนการสอนเพื่อกระตุ้นและเอื้อต่อการเรียนการสอนมีห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์และห้องคอมพิวเตอร์ที่พร้อมให้บริการนักเรียนได้เรียนรู้และสืบค้นข้อมูล มีห้องพยาบาลไว้คอยบริการให้กับนักเรียนที่เจ็บป่วยและโรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุต่างๆที่อาจเป็นภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน มีโครงการกิจกรรมปฏิบัติที่เป็นเลิศตามสภาพบริบทของโรงเรียน โรงเรียนวิทยสัมพันธ์มีการดำเนินงานภายใต้แผนปฏิบัติราชการประจำปีการศึกษา 2566 ซึ่งมีโครงการและกิจกรรมที่ครอบคลุมในการจัดการเรียนการสอน โดยโรงเรียนมีการประชุมเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีการศึกษา 2566 ตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปีการศึกษา 2566 ถึง 2570 ตามแนวทางยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โรงเรียนมีการดำเนินโครงการมีกระบวนการนิเทศติดตามโครงการตามปฏิทินการนิเทศ 2 ระยะคือระหว่างดำเนินโครงการ และเมื่อสิ้นสุดโครงการมีการสรุปผลการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมมีการวิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานมีการรายงานผลการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาให้ต้นสังกัดได้รับทราบ นักเรียนผู้ปกครองและชุมชนมีความพึงพอใจต่อการรับบริการจัดการโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนวิทยสัมพันธ์มีกำหนดการประชุมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้งและมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้งทำให้ผู้ปกครองนักเรียนได้สะท้อนการบริการจัดการของโรงเรียนและยังเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการจัดการศึกษาตามบริบทของท้องถิ่นมีการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครองต่อการให้บริการด้านการจัดการศึกษาและด้านอื่นโดยมีผลความพึงพอใจในการจัดการศึกษาโรงเรียนวิทยสัมพันธ์ในระดับคุณภาพดีเยี่ยมคิดเป็น97.26% โรงเรียนวิทยสัมพันธ์ภายใต้การบริหารของนายอดุลบุญไทยผู้อำนวยการโรงเรียนได้มุ่งพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาคพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีคุณธรรม ครูเป็นมืออาชีพมีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพบริหารจัดการโดยการ มีส่วนร่วมของชุมชนยึดหลักธรรมาภิบาลและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือของคนในชุมชนและผู้ปกครองไว้วางใจได้ส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียน ทางโรงเรียนวิทยาสัมพันธ์จะมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นควบคู่กับการให้ความปลอดภัยของนักเรียนตามที่โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพ